สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านค่ะ สำนักประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์ชี้แจงเงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาท จะมอบให้นักเรียนทุกคนภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ โดยมีนักเรียนนักศึกษาที่จะได้รับเงินเยียวยาครั้งนี้ 11 ล้านคนนะคะ จำนวนงบประมาณที่ใช้เยียวยาครั้งนี้ประมาณ 21,600 ล้านบาทค่ะ การจ่ายเงินนักเรียนนักศึกษานะคะ จ่ายผ่านสถานศึกษา และให้สถานศึกษาจ่ายตรงให้กับนักเรียน นักศึกษา หรือผู้ปกครองแล้วแต่กรณีนะคะ กรณีรับเงินสดต้องลงลายมือชื่อด้วยนะคะ กรณีประสงค์จะรับผ่านการโอนเงิน จะโอนเงินผ่านพร้อมเพย์บัตรประชาชน 13 หลักของนักเรียนหรือผู้ปกครองเท่านั้นนะคะ มีบุตรหลายคนสามารถรับเงินเยียวยาได้หรือไม่นะคะ ท่านสามารถรับเงินเยียวยาได้ตามจำนวนบุตรที่เข้าเกณฑ์ เช่น มีบุตร 3 คน ก็จะได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาท คูณ 3 คนนะคะ เท่ากับว่าท่านจะได้รับเงิน 6,000 บาทเป็นต้นค่ะ สถานะล่าสุดเงินเยียวยานะคะ ในตอนนี้นะคะสำนักงานงบประมาณอยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียด และจะส่งเรื่องไปยังกระทรวงภายในวันที่ 13 สิงหาคมนะคะ และจะเริ่มจ่ายเงินให้นักเรียนนักศึกษาในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 นะคะสำหรับเงินเยียวยา 2,000 บาทที่นักเรียนจะได้ในครั้งนี้ เป็นเงินที่ทางรัฐบาลมอบให้เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบกับสถานการณ์โควิด ซึ่งจะให้นักเรียนครั้งเดียวคือคนละ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมข่าวสารค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ